โอเคครับผมนะต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมนะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BOB24K นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้พี่ก็จะมาสอนวิธีการแก้เมาส์เร็วเมาส์ช้าแล้วก็เมาส์หลอนนะครับผมนะเออพี่มีเทคนิคง่ายๆนะครับผมนะไม่ต้อง setting ไม่ต้องอะไรเลยนะครับผมนะส่วน BlueStacks ที่พี่ใช้ก็เป็น BlueStacks เวอร์ชันสี่ที่พี่ใช้อยู่ประจำนะครับผมนะตามคลิปที่พี่เคยแจกการตั้งค่ายิงหัวอะไรแบบนี้เนาะเออต่อจากคลิปนั้นเลยที่มีคนสงสัยว่าทำไมตอนที่ผมเล่นการตั้งค่าพี่แล้วตอนที่ผมเล่นบิตสองนะครับผมนะมันรู้สึกว่าเมาส์ช้าเมาส์อืดอยู่ดีๆเมาส์ช้าเมาส์เร็วอะไรประมาณนี้นะครับผมนะพี่มีเทคนิคง่ายๆไม่ต้องตั้งค่าไม่ต้องอะไรนะผมนะมันเป็นเทคนิคเฉพาะของ อ่า ของบิตสองนะผมนะมันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะเข้าใจง่ายนะผมนะเป็นเทคนิคที่เข้าใจง่ายแต่ว่าต้องใช้การฝึกฝนที่แบบต้องชินกับมันนะครับผมนะส่วนการตั้งค่าก็เป็นการตั้งค่าเดิมนะครับผมนะไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรทั้งนั้นนะครับผมนะเป็นการตั้งค่าที่พี่ใช้อยู่ประจำนั่นแหละเนาะต่อจากคลิปนั้นเลยนะครับผมนะคือไม่ได้ปรับอะไรมากมายครับผมนะการตั้งค่าเดิมเนาะโอเคเดี๋ยวขอเข้าโซนฟรีสไตล์เพื่อไปทำการทดสอบหรือว่าสาธิตให้ดูว่ามันต้องทำยังไงวิธีการแก้ เมาส์หลอนเมาส์ช้าอะไรประมาณนี้เนาะโอเค ขั้นตอนง่ายๆนะครับผมนะเป็นแบบ เออใครๆก็สามารถเข้าใจได้อะคือมันง่ายมากครับผมนะขั้นตอนแรกก็ต้องกดรีเมาส์ก่อนครับผมนะกดรีเมาส์ย้ำๆแล้วจากนั้นก็หมุนตัวครับผมนะอันนี้คือวิธีการแก้ <coughs> ขอ <coughs> ขออภัยครับผมนะคือเป็นหวัดอยู่ครับผมนะตอนนี้ไม่สบายครับผมเออถ้าว่าคนไหนที่แบบ อ่าฟังพี่ไม่เข้าใจหรือว่าอ่ามีข้อติชมยังไงพี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะพอดีว่าพี่ไม่สบายแถมเป็นร้อนในด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวขอเอาปืนก่อนแป๊บนึงนะครับผมนะเดี๋ยวใช้เป็น Desert แล้วก็ซองยาวแล้วก็ซองควงนะครับผมนะเออ นี่ก็มีประมาณนี้เนาะขั้นตอนแรกก็กดรีเมาส์ก่อนครับผมนะรีเมาส์ย้ำๆแล้วจากนั้นก็หมุนครับผมนะอันนี้คือวิธีการแก้เมาส์เร็วเมาส์ช้านะผมนะอยู่ดีๆเมาส์ก็เร็วเดี๋ยวเมาส์ก็ช้าอะไรประมาณนี้เนาะนี่ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะ คนไหนที่แบบเคยเล่นบิดหมื่นมานะก็แค่ คนไหนที่แบบชินกับบิดหมื่นอ่ะอยู่ดีๆเขาน่ะก็กดรีเมาส์มาแต่ว่าไม่ได้หมุนตัวแบบนี้นะผมนะไม่ได้หมุนไปทางขวาอะไรแบบนี้แต่ว่าเขาน่ะจะรีปุ๊บแล้วจากนั้นก็เล่นต่อเลย เขาน่ะก็จะรู้สึกว่ามันแบบเอ้ยมันอืดอ่ะอยู่ดีๆเดี๋ยวก็เร็วเดี๋ยวก็ช้าอะไรประมาณนี้มันอืดมากจริงๆนะครับผมนะเออขั้นตอนง่ายๆก็ต้องกดรีเมาส์แล้วจากนั้นก็หมุนตัวครับผมนะโอเคอันนี้คือวิธีการแก้ อ่าเมาส์เร็วเมาส์ช้านะครับผมนะ ส่วนวิธีต่อไปก็คือการแก้เมาส์หลอนนะผมนะ ส่วนบางคนนี่คือแบบรู้สึกว่าเล่นบิตสองแล้วเมาส์หลอนอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ จะเปลี่ยนไปใช้บิตหมื่นเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นะผมนะ อันนั้นขึ้นกับ แล้วแต่ละคนอ่ะ มันขึ้นกับแต่ละคนเลยว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเนาะสำหรับคนไหนที่แบบไม่เปลี่ยนและยังเล่นบิตสองอยู่ก็เทคนิคนี้สามารถแก้ได้สำหรับคนเมาส์หลอนนะครับผมนะ ขั้นตอนง่ายๆ คือกดปุ่ม Windows ขึ้นมาปุ๊บ และจากนั้นก็กดปุ่ม Windows อีกทีหนึ่งเพื่อเป็นการพับหน้าต่าง และจากนั้นก็ เล่นต่อได้เลย อันนี้คือหายหลอนนะครับผมนะ อันนี้คือวิธีการแก้เมาส์หลอนแบบ ฉบับ BlueStacks สี่ นะครับผมนะ BlueStacks สี่ แล้วก็บิตสองอะไรประมาณนี้เนาะ วิธีการแก้ไขง่ายๆ ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะ เออ นี่แหละก็ไม่ได้ setting อะไรเลยนะครับผมนะ ไม่ได้ setting อะไรเลยมีแต่ อ่า เป็นเทคนิคครับผมนะ เป็นเทคนิคการใช้ อ่า การการเคลื่อนไหวของเมาส์อะไรประมาณนี้เฉยๆนะครับผมนะ คือแบบพวก setting ไม่เกี่ยวเลยครับผมนะ setting ไม่เกี่ยว คือขึ้นกับความเข้าใจของเราอะว่า จะใช้มันในสถานการณ์แบบไหนอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ เออ ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะ เป็นคลิปสั้นๆ เทคนิคเล็กๆน้อยๆมาแนะนำนะครับผมนะ เออ ก็มีประมาณนี้นะ อันนี้คือถ่ายคลิปมากี่นาทีแล้ว สี่นาทีนะครับผมนะ ก็คร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวจะตัดไปตอนที่พี่สาธิตในแบบคลิปไฮไลท์ให้ดูเลยดีกว่านะครับผมนะ โชว์ตึงให้ดูหน่อยละกันเนาะ เออ รู้สึกว่าคลิปมันอยากจะสั้นเกินไปอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวขอยืดเวลาหน่อยละกันนะครับผมนะ แล้วเจอกันนะครับผมนะ ส่วนเทคนิคพี่ก็มีประมาณนี้ครับผมนะสำหรับคนไหนชอบใจก็ฝากกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผมนะ เพื่อเป็นกำลังใจได้นะครับผม โอเค ก็ไปเจอกันในคลิปไฮไลท์เลยดีกว่าครับผมนะฮะผมนะ ไปกันฮะ
ฟังเสียงห้อยไก่เท่ดูตัว
Way we gonna make that shit bang.
ชีวิตคนเรามันก็ไม่มีอะไรที่มันแน่นอนหรอกเหมือนที่เธอบอกไม่ไปแต่ว่าสุดท้ายเธอนั้นก็ไปก่อนเพราะชีคนนั้นบอกว่าเรื่องของเรามันคงต้องพอก่อนฉันเศร้าอยู่ตลอดใจแค่ฉันไม่ได้บอกที่ยิ้มคือฉันแสดงอยากจะพอกับทุกวันนี้เรื่องเธอมันทำฉันแย่มันทำฉันเศร้าถึงทุกวันนี้เพราะ
ว่าหน่อยไอ้ล้าน เดี๋ยวจะซื้อสองนัดเว้ย บ่มักโจรคำแน่
she don't care ไปให้ฉันเปลี่ยนเรื่องเธอมาเป็น money She don't look back and she don't care ที่ยิ้มคือฉันแสดงอยากจะพอกับทุกวันนี้เรื่องเธอมันทำฉันแย่มันทำฉันเศร้าถึงทุกวันนี้เพราะ
อุ้ย
she don't care ไปให้ฉันเปลี่ยนเรื่องเธอมาเป็น money She don't look back and she don't care เธอรู้ไหมว่าอยู่กับเธอฉันมีความสุขที่สุดและฉันว่าฉันเป็นนักแสดงนั่นเลยเพราะฉันนั้นแกล้งยิ้มได้เนียนที่สุดแต่เธอก็แกล้งทำเป็นรักได้ไหมหลุด เรื่องของเธอวันนั้นมันทำฉันพูดไม่ออก I never forget ทุกคำที่เธอได้บอก I need space อยู่คนเดียวก่อนรอยยิ้มที่ปลอมมันคือส่วนหนึ่งในองค์ประกอบที่สร้างฉันความคิดถึงมันย้ำเตือนแล้วคอยมาทักถามเธอเหมือนจะไม่เป็นไรในตอนที่เธอนั้นขาดฉันเหมือนเธอสบายใจที่เธอทิ้งฉันไว้ข้างหลัง ฉันล่าเริงจนคนส่วนใหญ่คิดว่าฉันไม่ได้เศร้าเลย ที่ยิ้มคือฉันแสดงอยากจะพอกับทุกวันนี้เรื่องเธอมันทำฉันแย่มันทำฉันเศร้าถึงทุก